สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าแหละครับพ่อแม่พี่น้องยามข้าวแลงค่ำๆเดึกแล้วครับน้อง เดึกแล้วกินข้าวแลงแล้วพี่น้อง เฮ็ดงานคือเก่า งานบักหลายเลยพี่น้อง ตัดกระดาษ กินข้าวแลงแล้วครับมาตัดกระดาษ ห่อบักสีดาคือเก่าพี่น้อง กินกาแฟก่อนโดบก่อนบ่ไหวแล้ว ร่างกายมัน แย่ ร่างกายแย่กันเฮ็ดงานคือเก่าล่ะพี่น้อง งานมันหลายเวียกหลาย เอา เตรียมอาวุธลับ แบบ ตัดกระดาษ ตัดกระดาษไว้จะห่อบักสีดา กระดาษบ่พอ ตัดเท่าไหร่ก็บ่พอเป็นเด้อพี่น้องตัดมือเว้นมือตัด กระดาษ ห่อบักสีดามันบ่พอ ตัดเท่าไหร่ก็บ่พอเป็นเบิดหลาย แต่ละรอบแต่ละรอบเบิดบักหลายสิบกิโลเลยครับกระดาษเฮาที่เอามานี่ ลักษณะที่ตัดแล้วแล้วอันนี้ตัดแล้วครับ ตัดแล้ว ถุงพลาสติกเตรียมไว้จะมาใส่กระดาษไว้จะไปห่อบักสีดา มื้อนี้ มื้อเช้านี่ ไปหาซื้อบ่ได้ ได้มา สิบห้ากิโลพี่น้อง สิบห้ากิโลก็ โลละสิบบาท กระดาษหนังสือพิมพ์หาบ่ได้หาได้แต่สมุดนักเรียนสมุดหนังสือ สมุดหยังก็ใช้ได้อยู่ครับช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งช่วงหน้าแล้ง แล้งฝนมันบ่ให้มีปัญหาก็ ใส่กระดาษ สมุดหนังสือเอาเพราะว่าหนังสือพิมพ์เฮา บ่ได้จำเป็นแล้วช่วงนี้เพราะว่ามันบ่มีฝนแล้วแต่ว่าคันหน้าฝนนี่ ขาดบ่ได้เลยเลยครับหน้าฝนนี่เฮา ต้องใช้กระดาษหนังสือพิมพ์อย่างเดียวเพราะว่ากระดาษแนวอื่นมัน ซับน้ำบ่ได้คือหนังสือพิมพ์ จิบกาแฟไปนำพี่น้อง กันง่วง นอนดึกซุมื้อแหล้วครับปกติของพ่อถิน นอนเร็วที่สุดก็เที่ยงคืน ห้าทุ่มเที่ยงคืนถ้านอนเร็ว ถ้ามื้อใดเฮ็ดงานจังตัดกระดาษจังซี่ก็ดึกๆก็พุ่นละตีหนึ่งตีสองพุ่นละจังค่อยได้หลับได้นอนแต่ละมื้อ ตีสี่ตื่น ตั้งนาฬิกาตึกตื่นตีสี่ทุกมื้อลูกสาวตั้งนาฬิกาให้ ตั้งให้ตีสี่ทุกมื้อเลย ตีสี่ต้องตื่น หกโมงนี่ต้องออกบ้านแล้วครับ ออกบ้านไป เข้าสวน จะกลับมาอีกทีหนึ่งก็คือมารับลูกสาวไปโรงเรียนทั้งสอง ดูพี่น้อง นี่เบิ่ง เออกองขยะ กองกระดาษหนังสือตัด กองกระดาษเอามา กระดาษพวกนี้สิได้ตัดเบิดล่ะครับ ตัดก็สิประมาณ สามมื้อแล้วอยู่ดอกพี่น้องตัดอยู่ประมาณสามคืนสิแล้วอยู่ สิบห้ากิโลนี่ คิดว่าต้องเอาให้แล้ว โอ้ก็ต้องเร่งแหละครับเพราะว่า มันนั่น ห่อบ่ทันช่วงนี้มัน ยากเวียกหลาย ลูกน้องก็แต่ว่าเฮาอิหยังบุข้างนอกก็ได้เห็นคนผ่านทางก็บ่ได้เด้พอพี่น้อง ลูกชายผม ไอ้เจ้าหมูกับไอ้แจ็คกี้พี่โป้นอนเฝ้าอย่างเดียวพี่โป้นอนหลับแล้ว ตัดมื้อนี้ก็ ตัดแล้วอยู่พี่น้อง คันสิเอาให้มันแล้วเพราะว่า มันเหลืออยู่บ่หลายแต่ว่า พ่อถินว่าตัดไว้หลายแล้วล่ะก็สิรอ จะตัดอีกมื้ออื่นเอา มันบ่เป็นตาแล้ว พอดีหมู่ตัดไว้ก็มันก็สิได้รอถ้าพับก่อน พอแล้วดอกพี่น้อง อันนี้ก็ตีสามแล้ว เหลืออยู่กองน้อยๆครับเหลืออยู่น้อยหนึ่งบ่แล้ว